ถ้าสมมติว่าจะต้องไปออกเดทกับคนที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ตายแล้วเอามาจับมือกันก่อนแล้ว
โอเค
นะฮะ
เราไปโซนเสื้อผ้าผู้หญิงไหม
รองเท้าแตะเหรอ
รองเท้าแตะไหมเราไปออกเดทกับคนที่เราไม่ชอบอ่ะ
แต่กางเกงอ่ะพี่ว่าเป็น5ส่วนดีไหมให้ฟุกใส่
5 ส่วนผมอยากได้สัก18 ส่วนนี้นะ
8
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงพี่โอมไปเล่นตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟ
แล้วปุ๊บเป็นไร
ปุ๊บตีกบแล้วกัน
ตีกบ
ดีไหม
นี่
ดา
แต่แด เหมือนเดินมาไกลมากแต่จริงๆเนี่ย
ค่ะ ตรงกันข้าม
ตอนนี้เรามาอยู่ในลาคอสแล้ว อันนี้เขาแบ่งทีมมาแล้วนี่
ใช่แบ่งเรียบร้อยเราแบ่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เฮ้ยแบ่งแล้วเหรอครับ
อันนี้เป็นทีมแบบ
ใช่ฮะ
เออ
อ๋อ
อันนี้เป็นฝั่งอาธรรม
อันนี้ใส่ dark อันนี้แบบแบล
อาธรรม ธรรมะอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่คอนเซปต์เนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าจะต้องไปออกเดทกับคนที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ตายแล้ว
รู้เลยว่าจะชะตากรรมปุ๊บจะเจอกับอะไร
เต็มที่ ดูหน้าตาไม่น่าไว้ใจจริงๆ
ใช่หน้าตาเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยน่าไว้ใจครับ
เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเลย
เพราะว่ามันต้องแบบเหมือนแต่งไปฆ่า
แต่งไปฆ่า
แต่งไปฆ่า
ฆ่าได้ฆ่า
คือมันต้องมีแบบที่มาและที่ไป
อ่า
จริงๆแบบ ต้องมีคอนเซปต์
ครับ
ครับ
ว่าจะเป็นคอนเซปต์อะไรเพราะที่มองไปตอนนี้แบบโหคอนเซปต์เยอะมากอะ
เราต้องเลือกให้เขาถูกไหมฮะ
เราต้องเลือกให้เขา
โอเคได้ครับ
จะแกล้งกันหรือจะรักกันอันนี้ก็สุดแล้วแต่คุณแล้วนะ
ครับโอเคฮะ
เอามาจับมือกันก่อนแล้ว
โอเคพี่อมไม่แกล้งพวกเนาะ
นะฮะ อย่าบีบมือเลยเอาไป
ตอนนี้จับมือนะเดี๋ยวดูตอนที่แต่งออกมา
ครับ ป่ะ
ไปสิฮะ
ไปครับ
โอเค
แยกกันนะฮะ
ปาโอ
โอเคครับ
เอาทางไหนดี
อ่า
ไปได้เลย
ป่ะพี่เลิฟเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ใช่ตรงนั้นเขา
เราไปเลือกกันดีกว่า
นี่เขาไปเสื้อผ้าเด็กแล้วอ่ะเขา
เฮ้ยได้ยังไงเราไปโซนเสื้อผ้าผู้หญิงไหมเราจะแกล้งเขาเลยเหรอถ้าสมมุติว่าไปออกเดทกับคนไม่ชอบเขาต้องแต่งหล่อไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิแล้วแต่เลยอ๋อเลือกจากรองเท้ารูปเบอร์รองเท้าเหรอ
พี่เลิฟว่า เลือกจากรองเท้าเหรอ
รองเท้าแตะเหรอ
รองเท้าแตะไหมเราไปออกเดทกับคนที่เราไม่ชอบอ่ะ
แบบไม่เต็มใจ
เออแบบไม่อยากไปอ่ะเออฉันไม่อยากไปอะไรเงี้ยเป็นนี้ก็ใส่ชุดบอลไปนะถ้าเกิดว่าไปกับคนที่แบบไม่ได้แบบ
ไม่อยากจะไปรองเท้าแตะสีแดง ไม่ได้จริงจัง
เออ
เราไปแกล้งน้องกันดีกว่าวันนี้
จะแกล้งเหรอ
แกล้งแบบน่ารักน่ารัก
อ๋อ
หาชุดที่เหมาะสมกับน้องครับ
เขาจะเห็นเราไหม เราต้องแอบเขาต้องแอบ เฮ้ยไม่ใช่โจร
นี่โอ้เทนนิสเป็นหนุ่มเทนนิส
อ๋อเท่ๆ ใช่อันนี้มันก็จะพี่ว่ามันก็จะเข้ากับฟุกนะแต่มันจะไม่ดูเท่มันจะดูแบบเป็นฟุก
เป็นน่ารักไปใช่ไหม
เออ
หรือจะเป็นแนวสปอร์ตฮะ
โอมอยากได้แบบเท่ๆอ่ะพี่ว่าน่าจะเน้นสีเข้ม
ผมว่านะ เราต้องเลือกสีเสื้อเชิ้ตแบบว่า
ๆเอาแบบเข้ม
โทนผมเขาเป็นแนวสายพาสเทลฮะ
ๆเอออันเนี้ยน่ารักกว่า
ผมว่าได้เสื้ออะไรเสื้อตัวหนึ่ง
อ่ะเอาตัวนี้ใช่ไหม
นะฮะ ครับตัวนี้สมมติว่านี่แล้วเราใส่กางเกงเข้าไป
อ่า ก็จะเป็นสไตล์ที่ฟุกแบบ
ไม่ค่อยได้ใส่
ไม่ค่อยได้ใส่ใช่ไหม
แล้วก็เปิดอกให้ถึงอย่างนี้
โอ้
เฮ้ย
ย เอาวะ
เฮ้ย อันนี้ก็ได้นะแต่มันก็จะยังดูหล่อเกินไปอยู่ดี
อันนี้คือคุณกำลังบอกว่าเขาหล่อเขาใส่ยังไงก็หล่ออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ยอันนี้คือสไตล์เขาเลยเนี่ยชอบใส่เสื้อแนวเนี่ยแต่ว่าเราจะไม่ให้เขาแต่งสไตล์ของเขา
อ๋อเราจะแหวกแนว
เราจะแหวกแนว เออเพราะว่าอันนี้ได้ แล้วก็ match กับ
แมทกับกางเกง
เออได้อยู่แล้วเพราะว่า
มา
จริงๆถ้ามีแจ็คเก็ตคลุมอีกตัวหนึ่ง
โถเหมือนเมืองหนาวเลยเนอะ
ใช่ฮะ นี่ไงถ้าเราแต่งตัวอย่างนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้ยก็ได้อยู่นะ
เออได้อยู่ชอบฮะ
มีเซนส์ทางด้านแฟชั่นนะเนี่ย
แน่นอนฮะ
รองเท้า
รองเท้าเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตก
นี่ไง
ได้ละ อันนึงอยากได้แว่นตา
อะไรแว่นตา
แต่กางเกงอ่ะพี่ว่าเป็น5ส่วนดีไหมให้ฟุกใส่
พี่นะครับ 5 ส่วน
เออกางเกง5ส่วนมันก็ใส่
ผมอยากได้สัก18 ส่วนนะ
8
เฮ้ยผมว่าให้น้องใส่ขาสั้นดีกว่าทีนี้ผมชอบครับตัวนี้
นี่แหละ จริง
ตอนนี้เราได้เสื้อเชิ้ต
นี่ กับกางเกง
สีสวยๆนะฮะกับกางเกงขาสั้น หนูขี้อาย
คุณพี่อายกับคุณชาย
ตัวนี้เป็นคุณหนูเจ้าชู้ นี่เป็นคุณชายขี้อาย แม่เราได้แล้ว
มีอะไรอีกไหมจะเอาอะไรอีกไหมรองเท้า
รองเท้า
เนี่ยถ้าเกิดคู่นี้เลยได้ไหมอย่างเงี้ยคู่นี้เลยไหม
โอ้แต่ถ้าเป็นสีพื้นอย่างนี้มันก็เข้านะ
ฝั่งคุณเป็นไงบ้างฮะฝั่งคุณ
ใช่ใช่ ไม่บอกค่ะเนี่ยอันเนี้ยพี่ว่าเข้า
โอเค
ได้
ได้อยู่ อันนี้
เสร็จแล้วฝั่งเราเสร็จ
เสร็จแล้ว
เรา
แล้ว
ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่เสร็จแล้ว
มีการเหลียวหลังงงๆเลยอ่ะ
เสร็จแล้ว
เขินเลย
อ่ะโชว์เลยโชว์เลยอันหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเสร็จ
แท้ โอ้โห
นี่ฉันมีอ c เซสซอรี่ด้วยนะ
เฮ้ย
แมทกันนะฮะโอ้โหสีเนื้อสีเนื้ออันนี้
สีเนื้อสีเนื้อ
อุ้ยแต่ก็เข้ากันได้อยู่นะ
แนวแบบ คูลๆฮะคุณหนู
บอกก่อนว่าทำไมฟุกถึงเลือกแนวนี้มา
บอกจันแม่
บอกฉันแม่
แต่แม่
คือเพราะว่ามันดูแมทกันดีเห็นไหมสีเนื้อแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำเงินอะไร
คืออยากเห็นโอมแต่งอย่างนี้
ใช่อยากลองเห็นเขาแต่งแบบนี้บ้าง
โอมทำไมถึงเลือกนี้
โอมชอบในการเหมือนแบบเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยแบบเสื้อเชิ้ตอย่างงี้น้องไม่ค่อยได้ใส่อะไรเงี้ยผมแล้วก็แบบกางเกงขาสั้นแบบรองเท้าผ้าใบชิคๆสักคู่หนึ่งน่าจะออกมาแบบน่ารักดี
ในแบบที่ฟุกไม่ค่อยเคยแต่ง
ใช
ครั่บ
ฮะ
จะรออยู่ทำไมล่ะฮะเรายื่นให้กันช้าอยู่ใหญ่เดี๋ยวเราขอ
ช้าอยู่ใหญ่
ยื่นหมูยื่น
ดูของจริง
ครับผม
แมว
ยื่นหมูยื่นแมว
ยื่นหมูยื่นแมว
แต่ว่าคุณไม่ต้องไปแต่งกับเขานะเป้เดี๋ยวให้ไปแต่งตัว
โอเคครับผมไป
ปะเดี๋ยวมาเจอกัน
เจอนะ
เป็นไงบ้างลุง
เฮ้ยเจ๊
เอาเจ๊อะไรล่ะ
ตกใจโอ้ตกใจหมดเลย
ฮัลโหล
อ๋อครับผม
โอ้โหนี่บุกมาในห้องลองเลยเดี๋ยวขออีกชุดหนึ่ง
ก็คือต้องไปเลือกอีกชุดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ได้ไหมฮะเดี๋ยวให้เปลี่ยนกลับก่อนแล้วเดี๋ยวไปฟังโจทย์ข้างนอกโอเคโอเคนะ
แปลงร่าง
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ตามที่เมื่อกี้บอกเลยนะอันนี้เราจะไม่เป็นก้างขวางคอแล้ว
โอ้โห
เราจะเดินออก
ไปซื้ออะไรกิน
ครับ
แล้วคุณก็เต็มที่เลยโดยที่แบบทำยังไงก็ได้ที่หลายคนบอกมากว่าอยากเห็นคุณถ่ายแฟชั่นคู่กันแล้วเซตนั้นจะต้องติดตาตรึงใจที่ให้โจทย์แค่นี้แหละฮะ
ติดตราตรึงใจ
เราต้องหากาวมาซื้อมา
ไม่ใช่คนละแบบกันโอเคได้ครับผมมีปัญหา
ไม่มีปัญหาอ่ะเป้เราไปสิฮะ
ไป ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปครับผมพร้อมแล้ว go
go
พี่เลือกให้ฟุกฟุกเลือกให้พี่
คือเขาบอกว่าให้แบบว่าติดตาตรึงใจ
ตาตรึงใจ
ใส่สุดเลยไหม
เฮ้ยแล้วแต่ฟุกครับ เนี่ยแต่
ไม่มันต้องไปเป็นอะไรที่มันไปด้วยกันไงดังนั้นเราต้องคุยกันก่อน
เป็นหนุ่มสปอร์ตป่ะวันนี้
เล่นกีฬาไงใช่ไหมได้
คือแบบลาคอสเขานี่มีหลายแบบมาก
ครับ
อย่างนี้เป็นโปโลแบบนี้นี่
เฮ้ยนี่ไงพี่โอมไปเล่นตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟ
แล้วปุ๊กเป็นไร
ปุ๊กตีกบแล้วกัน
ตีกบ
ใช่ไหม
เป่ากบเหรอ
ปุ๊กไปทำอะไรอย่างนี้ครับเนี่ย
ไม่ใช่
ตกลงนี้เราสปอร์ตเนาะ
ยังไง
ชิคๆหน่อยดีกว่า
เอาชิคๆหน่อยโอเค ได้
พี่ว่าพี่เจอแล้วว่าพี่อยากให้ฟุกแต่งแนวไหน
แต่งแนวไหนฮะ เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนอื่นพี่ต้องหาเสื้อในก่อน
เสื้อในเสื้อใส่ข้างในเนี่ย
ใช่ครับผมพี่ชอบตัวนี้สีนี้
อืม
ท่านแน่
แล้วใส่กับอะไรอ่ะ
ได้หนึ่งตัวก็เดี๋ยวจะมีเสื้อนอกนะครับนี่เสื้อในละตัวนี้เสื้อนอก คลุมไปทับอีกตัวหนึ่ง
พี่อมใส่อย่างนี้ก็ดีเนาะ
อ๋อสีเก๋ดีฮะสีน้ำเงิน
เห็นไหม
งั้นวันนี้เรามาโทน blue โทน My Blue
เนี่ยใส่เป็นขาสั้น
ก็มอบให้กับ My Blue แล้วกัน
ขาสั้นแบบนี้ก็น่าจะใส่ได้
อันแน่ใส่ขาสั้นด้วยนี่นึกว่าจะไปตีเทนนิสนะฮะ
ก็ใช่ไงก็ต้องเป็นธีมแบบว่า
ได้
ต้องให้พี่อมก่อนพี่อมจะให้ฟุกใส่แนวไหนฟุกจะได้เลือก
พี่อมได้เสื้อหนึ่งตัวแล้วก็กางเกงก่อนพี่หากางเกงก่อนกางเกงใส่วอร์มมาก
ได้
วอร์ม
พี่อมใส่ให้หนูใส่วอร์มพี่อมก็ใส่ขาสั้นมันเป็นชุดนอนแล้วนะโอเคได้ครับเท่
เฮ้ยไม่ธรรมดา
อยากให้พี่อมแต่งเหมือนในหุ่นเลย
หรือว่าใส่ตัวนี้นี่
ตัวไหนครับ
มาดูนี่
ไม่ใช่
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
ผู้หญิงโอ้
เจอเสื้อคลุมให้ฟุกแล้ว
ไหนครับ
นี่ฮะ
หรือเราใส่เสื้อคลุมตัวเดียวกันดี
เอาแล้วแต่เรา
ก็ได้อยู่นะ
เสื้อคู่ไงเสื้อคู่
นี่แล้วก็ไปข้างในไม่เหมือนกันได้อยู่
นี่ได้ครบเสร็จละ
โอเคผมก็ได้ครบละ
ด้วย
ป่ะ
อันนี้คือเขาได้
มาเลือกให้กันเรียบร้อยแล้ว
เลือกให้กันละกัน
ผม
เอาเป้ฮะ โอ้โห
คุณปูเป้
คุณปูเป้
ไปไหนมาฮะ
ไปซื้อเครื่องสำอาง
โอ้โหช้อปปิ้งมา
ไปช้อปปิ้ง โอ้โห
คุยกับทีมงานข้างหลังทำงาน อะไรไม่ได้เปลี่ยนเลยอันนี้เราไปได้มาแล้วหรอ
ได้มาเรียบร้อยครับ
ใส่เรียบร้อยแล้วด้วยพี่ปูเป้มาช้าไปนิดนึงใช่ฮะ
ใส่ตอนไหน
เมื่อกี้ฮะ ใช่
อ่ะอย่างนี้บอกคอนเซปต์
อย่างผมก็จะอย่างที่บอกว่าเอ้ยเป็นลุคแบบง่ายๆกางเกงวอร์มเสื้อยืดแล้วก็แบบเสื้อคลุมแบบใช่ฮะแนวแบบ
เอ๊ะเสื้อคลุมนี่เขาเรียกว่าเสื้อคู่หรือเปล่า
ก็เรียกกันว่าคู่ฮะตอนแรกเอ้ยเราอ่ะ
ใช่เลือกเหมือนกันเพราะเรารู้สึกว่าถ้าถ่ายด้วยกันมันต้องมีอะไรที่มัน match กันนิดนึงอะไรอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าอันนี้มันเป็นแบบตีแบบเพิ่งตื่นนอนมากันจะไปออกกำลังกาย
อ๋อแล้วนอนด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่านัดกันไปออกกำลังกายบ้านอยู่ติดกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นัดกันแบบตีห้า
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
หัวสะพานชนกันไม่ใช่ไปเรื่อย
นั่นแหละฮะเรามารอดูก่อนว่าจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ฮะ
ครับ
พร้อมแล้วก็ไปเปลี่ยนเลยฮะ
เปลี่ยนเลยใช่ไหมฮะโอเคไปเลยครับผม
ไป สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนักเรียน
โอ้โห
เรียบร้อย
ครับผม
นี่คือแบบเซตแฟชั่นเลยนะ
น้องอ่ะไม่สงสัยแต่คนนี้คืออะไร
ถามนิดนึงว่านี่คือคอนเซ็ปต์ยังไงทำไมมันถึงมาเป็นชุดนี้
ตอนแรกเหมือนจะมาคู่ไปมาเป็นนักเรียนคุณครูอันนี้คุณครูพละ
ผมเป็นนักเรียนครับวันนี้สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับผมแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะใส่ขาสั้นอีกแล้วเราเนี่ย
อ๋อพอดีมันร้อนครับอากาศมันร้อนครับ
แหมสนุกกันมาจนอีกสักพักห้างเขาจะปิดแล้ว
ครับผม
นะฮะก็เต็มอิ่มจุใจ
ครับ
บรรดาแฟนๆเขาน่าจะจุใจนะอ่ะถูกวันนี้ก็ฟินกันเพราะว่าชุดแรกเนี่ยแหมมันยังไม่อันนี้ให้เขาแต่งเพราะว่าเขาอยากเห็นถ่ายแฟชั่นด้วยกันแล้วก็อ่ะ service เต็มที่นะฮะสุดท้ายท้ายสุดอยากจะฝากบอกอะไรทุกคนที่ support คุณหรือเหล่าบรรดาแฟนคลับชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
My Blue ฮะ
My Blue อ่ะ
พวกก่อนละกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ให้การติดตามนะครับผมก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับหวังว่า EP นี้เนี่ยทุกคนจะมีความสุขกันนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับที่อยู่ข้างพวกเรามาตลอดนะครับผมก็ขอให้อยู่อย่างนี้ไปนานๆนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สนุกมากหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมครั้งแรกเหมือนกันครับที่ได้มาเลือกเสื้อผ้าให้กันกับรายการนี้เลย
ครับ
ครับฝากช่อง 24LOVE ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมกิ้ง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 
นะฮะโอเควันนี้เดี๋ยวเราไปกันคนนี้เขาจะไปซื้อเสื้อก่อนใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะได้ไปทำอย่างอื่น
ฉันสามารถไปได้
นะฮะโอเคครับผมขอบคุณน้องๆด้วย
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะ
เราเจอกันครับบ๊ายบายครับ
บ๊าย